เจริญพรญาติโยมทุกท่าน ที่มาร่วมในพิธี พุทธาภิเษกเมื่อวันที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา งานก็ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ญาติโยมให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี มีศรัทธา ได้ร่วมงานกัน งานสำเร็จไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ก็ขอความเจริญจงมีแก่ญาติโยมทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในพิธีพุทธาภิเษก เมื่อวันที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอพระอานุภาพบุญ คุณพระรัตนตรัย จงคุ้มครองป้องกันภัย ให้อันตรายต่างๆ เสื่อมสูญเพิ่มพูน ความสุขความเจริญ แก่บรรดาญาติโยมทุกท่าน ที่ได้มาร่วมงาน ขอคุณพระรัตนตรัย พระพุทธธรรมพระสงฆ์ และคุณงามความดีที่ญาติโยมได้ ร่วมพิธี ในงานพุทธาภิเษก จงเจริญงอกงามไพบูลย์ ในหน้าที่ในการงาน ในการดำเนินชีวิต มีความ ร่มเย็นเป็นสุข อยู่ดีมีสุข สมบูรณ์เป็นสุขทุกท่าน ด้วยพลังแห่งบุญ ที่คุ้มครองป้องกันอันตราย ภัยพิบัติ ให้ปลอดภัยจาก ภัยพิบัติต่างๆ ขอความสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมทุกท่าน ทุกคน ขอเจริญพร